สวัสดีครับผมฟุก FuLuKu นะครับ คลิปนี้อยู่การ review MGSD Freedom Gundam โมเดลตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 1,500 บาทนะครับ ซึ่งณวันที่ผมลงคลิปเนี่ยราคายังค่อนข้างเหวี่ยงและหายากอยู่นะครับ ใครที่อยากได้ผมแนะนำว่าให้รอก่อนนะครับ ในกล่องจะมีจำนวนแผงทั้งหมด 16 แผงนะครับ สติกเกอร์ 1 แผ่น และหนังสือคู่มืออีก 1 เล่มครับผม พอประกอบเสร็จแล้วก็จะได้ตัวหุ่นสูงประมาณ 11 เซนติเมตรครับ โล่และปืนไรเฟิลอย่างละ 1 ชิ้นครับผม ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ MGSD Freedom Gundam นะครับ ตัวนี้ประกอบไม่ยากนะครับ ความรู้สึกในการประกอบเนี่ยจะคล้ายๆกับตอนประกอบของ Master Grade เลยนะครับผม detail จัดเต็มนะครับ ถือว่าดีเลยในส่วนของ detail นะครับ แต่ว่าในเรื่องของสัดส่วนเนี่ยผมว่ามันยังดูแปลกไปนิดนึงนะครับ เพราะว่า ผมสำหรับผมนะผมมองว่าแขนมันยาวไปหน่อย นะครับ ถ้าแขนสั้นกว่านี้ผมคิดว่ามันจะลงตัวมากกว่านี้นะครับผม ในส่วนของจุดขยับต่างๆนะครับ ข้อต่อต่างๆเนี่ยทำออกมาได้ดีนะครับ ผมไม่เจอจุดหลวมเลย สามารถขยับได้ค่อนข้างแน่นแข็งแรงมากนะครับ กิมมิคตามตัวเนี่ยจะมีแทบทุกส่วนเลยนะครับผม ส่วนหัวก็โยกได้ตามปกตินะครับ หมุนซ้ายขวาได้ตามปกติ ตรงหัวไหล่ตรงนี้นะครับ จะมีกิมมิคอยู่บริเวณตรงนี้ นะครับ ให้เอานิ้วนะครับ กดชิ้นนี้ง้างลงมานะครับ มันจะเป็นการเปิดเกราะชิ้นแดงขึ้นไปนะครับผม ข้างหน้านี้ก็ขยับได้นิดหน่อย นะครับ ข้างหลังก็ทำได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แขนก็ขยับได้นะครับ ประมาณนี้เลย มือก็หมุนได้รอบนะครับ ซึ่งมือเนี่ยเป็นแบบ mg นะครับ ที่จะเป็นนิ้วแยกกันมานะครับ เป็นนิ้วกลางถึงนิ้วก้อยจะแยกกันครับ แล้วก็เป็นนิ้วชี้ แล้วก็เป็นนิ้วโป้งนะครับ จะแยกกันมา กลางลำตัวก็เปลี่ยนได้ตามปกตินะครับ โยกซ้ายขวา ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็ห้องคนขับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าข้างในไม่มีคนขับมาให้นะครับผม ดันกลับเข้าไป กระโปรงด้านหน้านะครับ งัดขึ้นแบบนี้ นะครับ ไม่มีอะไรนะครับสำหรับกระโปรงด้านหน้า ขานะครับขยับได้ขึ้นมาประมาณนี้ นะครับได้ไม่เยอะนะครับส่วนของขาแล้วก็ งอลงไป ได้ ประมาณนี้ นะครับ สุดๆละ แล้วก็เท้านี่ขยับ บิดซ้ายขวาได้นะครับปกติ ปลายเท้างอได้นะครับ แบบนี้ เดียวกันด้านข้างนะครับก็ ดึงชิ้นนี้ออกมานะครับมันจะเป็นกลไกนะครับในการที่เราจะ ง้างชิ้นนี้ขึ้นไปนะครับ เดียวกันก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับผม ข้างหลังก็ไม่มีอะไรครับเป็น อันนี้ก็เป็นรูให้เก็บอาวุธนะครับเอาปืนมาเสียบได้ ตัวปีกอันนี้นะครับก็ขยับ ขึ้นลงแบบบัตเตอร์ฟลายได้นะครับ แล้วก็กางปีกนะครับ ตรงปีกเนี่ยผมแนะนำว่าให้ ตอนประกอบเนี่ยแนะนำว่าให้ดูคู่มือดีๆนะครับเพราะว่า มันจะมีชิ้นส่วน ให้สังเกตตรงนี้นะครับ ชิ้นสีดำตรงนี้ มันจะเป็นจุดๆสีดำเนี้ย2อันอยู่ด้านหน้านะครับอยู่ด้านบน ส่วนที่เป็น สีดำจุดเดียวเนี่ย มันจะอยู่ด้านหลัง แบบนี้ และนี่เป็นด้านหน้า นะครับ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ นะครับอันนี้ต้องเช็คดีๆนะครับเพราะว่าตอนผมประกอบผมก็ประกอบผิดเหมือนกันคือไอ้ด้านจุดเดียวเนี่ยมันมาอยู่ด้านหน้านะครับซึ่งมันทำให้จุดขยับเนี่ยมันผิดปกตินะครับผมอันนี้ต้องเช็คกันด้วยนะครับผม นี่กางได้เยอะเลยนะครับขยับได้แทบทุกจุดเลยนะครับแล้วก็สามารถ ดึงบริเวณตรงนี้นะครับ ดึงออกมาได้ เป็น แบบนี้นะครับตรงนี้นะครับเห็นไหม ดันกลับเข้าไปนะครับแล้วก็ ดึงออกมาแบบนี้ นะครับ ตรงบีมนี้ก็พับออกมาได้แบบนี้ นะครับผมแล้วก็สามารถ บิดได้ปรับองศาพับเก็บได้ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นปืนไรเฟิลนะครับลูกเล่นก็ มีแค่ตรงนี้นะครับที่สามารถพับได้แบบนี้ นะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยตรงนี้นะครับเป็นเดือยเอาไว้ติดกับด้านหลังของตัวหุ่นกระโปรงด้านหลังตรงนี้ นะครับ เป็นประมาณนี้ นะครับ ในส่วนของโล่นะครับจุดขยับก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับจะเป็นด้านหลังตรงนี้นะครับที่ ขยับด้ามจับตรงนี้ได้แล้วก็ ปรับองศาของไอ้ตัวยึดกับแขนได้นะครับ สรุปภาพรวมของกันพลาตัวนี้นะครับกันพลาตัวนี้ประกอบค่อนข้างง่ายนะครับ การประกอบจะคล้ายๆกับตอนประกอบ Master Grade เลยนะครับ แต่ว่าเป็นสเกลลดลงมาแค่นั้นเอง จุดขยับต่างๆ ข้อต่อต่างๆทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ แข็งแรงแน่นนะครับ ผมไม่เจอจุดหลวมเลย จุดที่ต้องสังเกตเป็นพิเศษก็คือตรงปีกนะครับ อย่างที่ผมบอกไปคือให้สังเกต จุด2จุดกับจุด1จุดเดียวครับ คือ2จุดเนี่ยจะเป็นปีกด้านหน้านะครับ ส่วน1จุดเนี่ยจะเป็นปีกด้านในนะครับ อันนี้ต้องสังเกตดีๆครับ เพราะว่าถ้าประกอบผิดแล้วต้องรื้อใหม่เนี่ยมันค่อนข้างวุ่นวายนะครับผม ณ วันที่ผมทำคลิปนะครับ ราคาตอนนี้ยังไม่ค่อยนิ่งนะครับ ถ้าราคาทั่วไปเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,500 ไม่เกินนี้นะครับ แต่ณตอนนี้ผมตัวนี้ผมได้มาในราคา 1,900 นะครับ ซึ่งมันเป็นราคาที่สูงมากเพราะว่าผมไม่ได้ pre-order ไว้นะครับ ถ้าใครอยากได้จริงๆผมแนะนำว่าให้รออีกสัก 2-3 เดือน หรืออาจจะรอล็อตถัดไปนะครับ ให้ราคามันนิ่งก่อน นะครับผมข้อนี้อาจจะไม่ใช่ข้อเสียนะครับ แต่สำหรับผมผมมองว่ากันพลาตัวนี้ดีไซน์มันดูแปลกๆนะครับ เพราะว่าในส่วนของแขนเนี่ยผมมองว่ามันยาวไปหน่อยหนึ่งนะครับ มันทำให้หุ่นมันดูท้วมๆไปหน่อยถ้าเทียบกับ กันพลาใน CLSD ตัวอื่นๆในซีรีส์เก่าๆอะไรเงี้ย ผมมองว่าอันนั้นมันยังสมส่วนมากกว่าที่เป็น mgsd ตัวนี้นะครับ ซึ่งแขนมันยาวไปแค่นี้เองนะครับ นอกนั้น รายละเอียดต่างๆ พวก detail จุดขยับผมมองว่ามันค่อนข้างดีแล้วนะครับผม แต่ภาพรวมก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับ mgsd Freedom Gundam ครับผม ใครที่อยากได้โมเดลตัวนี้ก็แนะนำว่าให้หาซื้อมาครอบครองกันได้นะครับผม คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับ